สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มเมืองชลก็ พามา สวนสุขภาพครับ เป็นสวนสุขภาพบนเขานะครับ บนเขา เขาสทรแล้วก็ มี สวนสุขภาพครับ มีลาน นี่ก็ ลานอาราบิกครับก็รอบเย็นก็จะมี พวกพี่ๆพวก สาวๆเพิ่นจะมาเต้นอาราบิกแถวๆนี้เนาะครับเนาะ มาโยคะอยู่นี่ล่ะก็พอดี มื้อนี้หนุ่มเมืองชลผ่านมาก็เลยหนุ่มเมืองชลก็เลย แวะมา สวนสุขภาพ นิดหนึ่งเนาะครับเนาะ จะพาพี่น้องมาเดินชมรอบๆสวนสุขภาพเนาะครับเนาะ อยู่ ริมเขาหรือว่าชานเขาสทรเนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างขึ้นมาเป็นสวนสุขภาพครับ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะ พาเดินชมสวนเนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นรอบ ชานข้างล่างครับชานข้างล่างเนาะที่บ่แม่น ชานบนครับชานบนก็มีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะพาไป เดินชมอยู่ครับตัวนั้นเพิ่นเอาไว้วิ่งเนาะครับเนาะ ก็มีนักวิ่งมีพวกสาวๆพวก วาวๆเพิ่นก็มาเดินมาวิ่งมาออกกำลังกายอยู่ข้างบนเนาะ บางคนก็จะมาเดินอยู่รอบๆตัวนี้แหละครับ จะมาเดินอยู่ ชานข้างล่างนี่แหละครับ ชานนี่ก็สวยนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับนามานั่ง พักผ่อนเนาะครับเนาะ วันหยุดหรือว่าวันว่างเนาะก็ มานั่งพักผ่อนได้ครับเพิ่นก็เปิดให้ นั่งพักผ่อนอยู่ครับ แต่ว่ารางไฟบ่ได้ครับบาง ก่อไฟไม่ได้นะครับ ตรงนี้สวยบ่ครับเพิ่น ก็เฮ็ดชานหญ้าไว้ งามครับ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะพาเดิน เบิ่งจักรอบเนาะครับเนาะ เดินชมรอบๆสวน ช่วงนี้ก็จะเป็น4-5 โมงแลงก็ยัง นักวิ่งยังบ่ทันมาหลายปานใดครับ นะครับเนาะเป็นร่มรื่นดีครับร่มรื่น ครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ เป็นสวนสุขภาพ ครับ สวยครับ ถนนโอ้เพิ่นเฮ็ดอย่างดีครับ ก็น่านั่งน่า มา พักผ่อนเนาะครับเนาะ น่ามาพักผ่อนครับ นี่ครับก็จะเป็น วิวสวยๆนำครับ มุมสวยๆเบิ่งครับ ที่นั่งพักผ่อน สำหรับไว้ถ่ายรูปไว้ ผู้ใดมักเซลฟี่ก็มาเซลฟี่ บริเวณนี้ครับรอบๆนี่ครับ สวยครับเพิ่นเฮ็ดไว้สวยบ่ไกลครับ นี่ครับ มองลงไปข้างล่างก็ จะเห็นเมืองพัทยานิดนึงครับ มันตะวันบางต้นไม้ครับช่วงนี้ นะครับเนาะ มันจะมีต้นไม้ครับ <laughs> แถวๆนี้มีต้นไม้ บังก็สิบ่ค่อยเห็นเนาะครับเนาะ ก็สิมีจุดต่างๆครับ จุดต่างๆ จุดไว้ ออกกำลังกาย เพิ่นจะเฮ็ดไว้เป็น ท่าออกกำลังกายเป็นท่า ต่างๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะ พาเดินไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะ ถนนตัวนี้ถนนขึ้นเขาครับ เห็นบ่ครับรถแล่น สวนกันวีวาวีวาอยู่ครับนี่ ถนนตัวนี้ ถนนขึ้นเขา เพราะว่าส่วนมาก มีแต่นัก วิ่งหรือว่านักออกกำลังกายครับเพิ่นจะ มา แถวๆนี้ครับคันบ่คนบ่สังเกตก็จะเห็นเป็นสวนหย่อมหน่อยๆแต่ว่าเขามาทางในกว้างครับกว้าง เขามาข้างในเป็นกว้างอยู่ครับ นี่เพิ่นก็จะเอา ไว้สำหรับไว้เอนหลัง ครับเอนหลังตรงนี้ เอนหลังแล้วก็ ทำซิทอัพ ครับตัวนี้ ไว้ออกกำลังกายเนาะครับเนาะ ท่าต่างๆเพิ่นสิเฮ็ดไว้เป็นจุดเป็นจุดครับ แล้วก็ตัวนั้นก็เป็นคาน ไว้สำหรับ เฮานั่งแล้วก็เหยียดขาเนาะครับเนาะ เหยียดขาตรงแล้วเฮาก็ทำซิทอัพคือกันครับ คานเพิ่นจะเฮ็ดไว้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ถนนรอบข้างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะพาอ้อมไปแล้วก็จะวนกลับขึ้นมานะครับเนาะ สวยงามเลยครับเบิ่งหนุ่มเมืองชลจะถ่ายเบิ่ง เพิ่นก็จะมีโอ้ดอกไม้สวยๆ ครับ จะมันกกหยังแหน่เนาะครับเนาะจะหลาย เพิ่นจะแต่งสวนไว้อย่างสวยงามเลยครับ ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายเนาะครับเนาะ พากันมาออกกำลังกาย เอา เบิ่งที่ครับ มันก็จะมาเดินจังซี่ล่ะครับ แฟนฝรั่งเพิ่นก็สิพา คนที่มีแฟนฝรั่งเพิ่นก็สิพากันมาเดิน มาออกกำลังกายครับ จังซี่ครับ ก็เดินไปเรื่อยเดินรอบนี้บ่ฮัดแต่วิ่งครับเหนื่อยเองครับ รอบสวนนี่ก็เหนื่อยแล้วครับ เห็นบ่ครับต้นไม้สวยๆ เพิ่นมาตกแต่งไว้ สวยงามเลยครับ หนุ่มชลก็ แต่ก่อนก็เคยขึ้นมากายภาพบำบัดเนาะครับเนาะมาออกกำลังกายอยู่นี่ครับ ก็มาบ่อยอยู่ครับช่วงนี้ก็ ออกจะยุ่งงานแน่ก็ได้บ่ได้ค่อยได้ออกมาเนาะครับเนาะ บ่ได้ค่อยมานี่เนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับต้นไม้สวยครับเพิ่นมาตกแต่งไว้ ครับ ก็มี วิวสวยๆเนาะครับเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับมาสำหรับมานั่งพักผ่อนมาเซลตี้ครับมาเซลตี้พาครอบครัวมาเซลตี้หรือว่า มากับแฟนก็ได้ครับ <laughs> มากับแฟนก็ได้มากับกิ๊กก็ได้ครับ <laughs> ผู้ใดมีกิ๊กก็พากิ๊กมา นั่งพักผ่อนนี่ครับ อยู่ ชานเขาครับชานเขาเขาทรเนาะครับเนาะ เขาสทร สทร5พัทยาครับ เดี๋ยวหนุ่มชลจะพาอ้อมไปฟังนี่ก่อนครับ พาอ้อมมานี่ครับ นี่ครับอ้อมมารอบถนนนี่เนาะครับเนาะ หนุ่มชลก็ เดินไกลบ่ค่อยได้หรอกครับเพราะว่าบ่ <laughs> ค่อยได้ออกกำลังกายครับช่วงนี้ พอได้ออกกำลังกายมันก็ได้เหนื่อยเร็วครับ ผมก็ได้ หาโอกาสมาเดินก็ได้มาถ่าย ภาพให้ พี่น้องพี่ๆเพื่อนๆนี่แหละครับชมนำกันเนาะครับเนาะ ชมไปนำกันครับ ว่า มีสวนสุขภาพ น่าออกกำลังกายบ่พัทยาไกลๆ เนาะครับเนาะอันนี้ใกล้ๆบ้านหนุ่มเมืองชลนี่แหละครับ ออกมาก็ประมาณ1 หลักกิโลหรือว่า500-600 หลักนี่ละเฮ้ย500-600 เมตรนี่แหละครับ ครับนี่ก็จะเป็นทางขึ้นเขาครับ เนาะโอ้ดอกไม้สวยครับ ดอกไม้เพิ่นตกแต่งไว้สวยงามครับ ก็มาเดินนี่ครับมาเดินนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ บ่เฮาบ่ไปไกลเนาะครับเนาะอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ล่ะในสวนนี่ เดินไปเรื่อยๆ ก็จะได้ออกกำลังกายเองครับจะได้ออกกำลังเนาะ ครับ งามเลยครับ ผมเด้อครับผมตั้งกล้องดีๆก่อน ครับ เพื่อที่เฮ็ดพุ่มดอกไม้สวยๆไว้สำหรับ เฮาไว้เซลตี้เนาะ ผู้ใดมัก เซลตี้แหน่จักหน่อยเนาะ ก็ มา นั่งถ่ายรูปอยู่นี่สวยๆครับ โอ้ดอกไม้ดอก ขอบ รั้วนี่แหละเพิ่นเฮ็ดสวยหลายครับ เพิ่นตกแต่ง คนสวนกำลังขึ้นเมื่อบางหันครับสวนทางกันกับผม พอดีคนสวนมาโลดหนึ่ง เพิ่นเฮาก็ขึ้นเมื่อบางหันเพิ่นมาเก็บความทำความสะอาดแถวๆนี้ ก็ผ่าน สวนทางกันกับหนุ่มเมืองชล ครับ แต่ละมุมละมุมมันก็ จะสวยเลยครับ เห็นบ่ครับโอ้กล้องก็บ่ค่อยอยากเที่ยงปานใดเนาะครับเนาะบ่อยากตรงปานใด ครับ มุมสวยๆครับ เฮาก็มาเดินไปนำชม ดอกไม้ไปนำครับเซลฟี่ไปนำเนาะครับเนาะ เฮาก็บ่จำเป็นต้องเร่งรีบ พอได้ออกกำลังกายครับ พอได้เดินออกกำลังกาย ให้ขยายกล้ามเนื้อ จักหน่อยเนาะครับเนาะบางเทื่อก็โอ้ คนเฮาบ่ออกกำลังกายมันก็ เส้นยืดนะครับ ไปไสมาไสก็ยาก <laughs> ลุกก็ยากนั่งก็ยากเนาะครับเนาะ โอ้ต้นคูนแถวๆนี้เนาะครับเนาะถ้าแม่นว่ามัน ช่วงมันออกดอกคือสิงามครับ งามเลยครับ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลพาเดินไป เอารอบเดียวก็พอครับ <laughs> รอบเดียวนี่ก็เศร้า <laughs> รอบเดียวก็เฮ็ดให้คนเมื่อยได้เลยครับ นี่ครับต้นไทร ไทรจะเพิ่นเอิ้นไทรหยังดอกตัวนี้โอ้ตัวนี้มันเป็นพุ่มสวยๆครับ สำหรับไว้ ถ่ายรูปเนาะครับเนาะ โอ้งามเลยครับพู้นครับทางหน้าพู้นแฮ่งงามครับ ทางหน้าก็งามครับ เห็นบ่ครับ ได้โยกแหน่อยู่ครับ <laughs> หนุ่มเมืองชลย่างบ่ตรงปานใดเลย เจ็บเอวครับ <laughs> นั่งไปนำ เดินไปนำพักไปนำนะผม เดินต่อไปเรื่อยบ่ได้ครับเหนื่อย ครับตัวนี้ก็จะเป็น พุ่มไม้สวยๆครับ สำหรับไปถ่ายรูปโอ้ยงามเลยครับมาถ่ายนี่เนาะ โอ้ยอยากมีผู้ถ่ายให้เด้ <laughs> ถ่ายรูปสวยๆเนาะ พี่น้องเนาะ ไปนั่งอยู่หั่น นั่งในก็ถ่ายรูปสวยๆ มันมีผู้กดกล้องให้ เบิ่งครับ งามเลยครับ บรรยากาศสุดยอดเลย โอ้ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทางดงเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เขาเอิ้น กองบังคับบัญชา กองกำกับการ2กองบังคับบัญชาตำรวจท่องเที่ยวโอ้ ครับ ตำรวจท่องเที่ยวครับ ตัวนี้ครับ กองบังคับบัญชา คือเขาเอ่ยง่ายๆกับสถานีตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมทางขึ้นมา ทางขึ้นเขาครับมาแต่พัทยา มาแต่ไอ เขาเอ่ยเนียงเกาะ พัทยาสาย2ครับ ตัวนี้พัทยาสาย2ก็สิมีรถขึ้นมานี่แหละครับแล่นขึ้นมานี่ ขึ้นเขาอ้อมไปเขาสทรนี่ล่ะ ไปเบิ่งสถานที่ต่างๆเนาะครับเนาะของเมืองท่องเที่ยวก็อยู่นี่ละ ขึ้นเขามานี่ล่ะ มาแต่ Walking Speed นี่แหละครับ Walking Speed ขึ้นมานี่ ไปต่อเฮา ไปต่อกันเลยครับ โอ้ยพุ่มนี่ก็สวยครับพุ่มใหม่ต้น สวยครับสวยสวย ไว้สำหรับ มายืนถ่ายรูปเนาะโอ้มีคน กดกล่องให้บ้างเด้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถนน คนเดินขึ้นเขาครับเดินออกกำลังกายครับเพิ่นเอารั้วมากั้นไว้สำหรับบ่ให้รถมอเตอร์ไซค์ผ่านครับเพราะว่าเอาไว้สำหรับให้ทุกคนเดินเนาะครับเนาะ อันนั้นก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกาย ครับ เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นจุดเป็นจุด เฮาเดินไปในเฮาก็มานั่งพักหันก็มาโยกเส้นอยู่หันนะครับ มาโยกเส้นโยกเอวอยู่หันนะครับ อยู่ใต้ร่มไม้สวยๆหันครับต้นไม้ใหญ่ๆร่มๆครับร่มเบิดมื้อ บ่มีหอนเลยครับ ฮะหนุ่มเมืองชลสิพากลับไปทางนี้นะครับอันนี้ หนุ่มเมืองชลสิพากลับ เมื่อทางหนุ่มเมืองชลพาลงมาบางหันแต่ว่ามันเป็นคนละถนนเนาะ ก็เดินอ้อมขึ้นมา ขึ้นเขาเลยครับ ฟังเสียงเศร้าก็ได้ครับ <laughs> เมื่อยเลยครับแค่นี้ก็เมื่อยเลย บ่หาจะไปเดินไกลหรอกครับออกกำลังกาย เดินถ่ายรูปอยู่นี่ก็พอได้ เนาะ ครับโอ้งามหลาย ต้นไม้มองคืองามแท้พี่น้องเบิ่งผมสิ จับใบไปใบเฮ็ดหน้าปกก่อนนะ เอา งามๆเบิ่ง ไปเฮ็ดหน้าปก นั่นครับเห็นบอกเพิ่นย่อๆมานะ <laughs> โอ้ย เศร้าหนึ่งนะครับเลยเศร้าหนึ่งนะเพราะว่าแต่เมื่อยหนึ่ง งามครับงาม โอ้ยงามหลายครับ คุณ เพิ่นกระแดนเพิ่นออกกำลังกายได้นั่นครับ <laughs> เพิ่นก็เดินไปน้ำท้ายดูไปน้ำคือกัน เห็นบ่ครับ <laughs> คือเพิ่นออกมาออกกำลังกายมาพักผ่อนเนาะ โอ้ยมุมสวยหลายครับพี่น้อง ข้างดูผมก็ใช่ งามคือกันนะครับ โอ้กงใหม่นี่สวยหลายครับพี่น้อง หน้ามันถ่ายรูปหลาย นะ งามหลายเนาะ ไปต่อครับไปต่อ พี่น้องไปต่อ ยังไปบ่ทันทั่วเฮา ผมสิพาเดินย้อนกลับไป โอ้ย ครับสวนหญ้าเพิ่นเฮ็ดอย่างงามเลยครับ ครับก็มีคนมา เดินมาออกกำลังกายไปเรื่อยๆเด้อครับเห็นบ่ฝรั่งเพิ่นก็ มาออกกำลังกายแบบนี้แหละครับ บ่จำเป็นต้อง วิ่งให้มันเมื่อยครับ <laughs> บ่จำเป็นต้องวิ่งโอ้ฝรั่งบ่รอเลยครับฝรั่งแบบรอเลยสองคนบางหันเห็นบ่พี่น้อง แบบรอเลยครับ ฝรั่งสองคนบางหันผมบ่กล้าถ่ายหน้าเพิ่นตรงๆปานใด ย้านติดลิขสิทธิ์เนาะครับเนาะ ก็เลยถ่ายผ่านๆเอาซื่อๆดอก โอ้ย งานอย่างงามเลยครับ ที่ครับวิว แจ๋ว สำหรับนั่งถ่ายรูปชัดๆเลยครับนี่ เอา สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็พามาเดินออกกำลังกายครับรอบเดียวพอจบครับ10 นาที <laughs> รอบเดียวเหนื่อย ถ้าอยากได้กำลังหลายก็เดินสัก3 รอบกับเมื่อแต่นี่ก็เปียกเบิดเลยครับเสื้อนี่ ครับ แค่นี้ก็เปียกเบิดเลยครับพี่น้อง <laughs> เหงื่อแตกเลยครับเบิ่งที่ครับพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ครับพี่น้อง หนุ่มเดินเปียก เปียกเลยครับนี่ เปียกก็เดินรอบเดียวหนึ่งครับ พาพี่น้องมาเดินรอบเดียวหนึ่ง โอ้เปียกเลย สุดยอดเลยนะครับ ดีดีดีครับกำลัง ในกำลังขาดีครับ แถวนี้ก็น่าถ่ายรูปครับ โอ้เพิ่นก็เดินมาเรื่อยๆนะครับก็มีคน เดินวนเวียนไปอยู่เอ้า สำหรับคลิปนี้น้องมุงชนกะ ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามครับขอบคุณสำหรับ ทุกซับทุกไหลนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่มาให้หนุ่มเมืองชลมื้อนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ส่วนนี้ ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายไปนั่งซิทอัพเนาะครับเนาะเฮาก็เพิ่นก็สิให้เอาขาสอดไต่นี่เนาะครับเนาะ สอดไต่นี่ก็เอาขึ้นเฮาก็ขึ้นนั่งเทิงไอ้ ท่อนปูนนี่ครับบาดเฮาก็เอา เฮาก็โยกเอวเนาะครับเนาะ โยกเอวซ้ำทำซิทอัพ เอากล้ามท้องเนาะครับเนาะเดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะสาธิตจักหน่อยเด้อครับเด้อแต่ว่าหนุ่มเมืองชลเฮ็ดบ่ได้หลายครับตอนนี้เพราะว่าหนุ่มเมืองชลล่ามหลังเนาะ ดามเหล็กที่หลังมันก็เลย ผมก็บ่อยาก ฝืนมันเนาะครับเนาะย้านมันเหล็กมันหักย้านเหล็กมันสึก เดี๋ยวผมจะลองเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งท่าหนึ่ง สักประมาณ 2-3 บาทนี่แหละครับเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดลองเบิ่งมันสิได้บ่ผมเคยเฮ็ดอยู่ครับ ผมเคยเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวผมลองเบิ่งก่อน เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ครับนี่แหละครับมันก็จะเป็น มันสิเป็นท่าออกกำลังกายแบบนี้นะครับ <laughs> ผมบ่ได้เฮ็ดโดนเลยครับ ผมจะลองเบิ่ง เพราะว่าหลังผมนี่ดามเหล็กเนาะครับเนาะ มันอาจจะบ่ ผมบ่อยากฝืนนะครับเนาะ บางคนก็จะเอาขาสอดเข้าไตนี่เนาะครับเนาะแล้วเอามือจับนี่ก็โยก โยกไปเรื่อยๆครับ ผมเฮ็ดใหม่ๆมันสิสั่นแนวนี้ครับ <laughs> เพราะว่ามัน ผมบ่ค่อยได้มาออกกำลังกายเนาะ หลังผมดามเหล็กครับ แค่ยืดไปแนวนี้ครับ เห็นบ่ครับ <laughs> เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาแช่ไว้ซื่อครับ บ่ต้องเป็นเจ้าโยกขึ้นโยกเรื่องลงก็ได้ครับเพราะว่าเฮาบ่แข็งแรงเนาะครับเนาะ คันสมมุติว่าเฮาแข็งแรงเนี่ยเฮา จึงเฮ็ดโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงได้ครับ เพิ่นจะเฮ็ดให้เป็นท่าเนาะครับเนาะเอาเท้าเฮาก่อนี่ก่อคานนี่ไว้ เฮาก็เอามือมาแตะนี่ไว้เนาะ ก็เอนไว้ครับ <laughs> เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ผมย้านเหล็ก มันสวดออก <laughs> เพราะเอวผมดามเหล็กไว้เนาะครับเนาะเอาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก <laughs> โอเคนี่ก็เหนื่อยได้ ไปเฮาเดินต่อครับพี่น้อง หนุ่มเมืองชลก็พามาเดินออกกำลังกายนี่หรือเดี๋ยวนั่งพักผ่อนก่อน เลยอีกจัก บางทีก็สิเอาอีกจักสองดอกจังเมื่อเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาอีกจักสองดอก <laughs> นี่ก็เปียกเบิดแล้วครับพี่น้องเด้ย รอบเดียวครับ ครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเริบๆครับเริบๆทุกท่านนะครับบ๊ายบาย